สวัสดีค่ะ มื้อนี้บิวสิพามาเฮ็ดซุปผักแบบลาวค่ะ บิวบ่เคยกินดอก แต่ว่าเห็นนั่นเพิ่นเฮ็ดอันในยูทูบแหมจ้ะ มันเป็นตาแซ่บ ก็เลยไปถามน้าเพิ่น เพิ่นเป็นนั่นคนลาว ถามว่าน้าใส่อิหยังแหน่ เพิ่นเลยว่าอั่นเครื่องปรุงมันนี่สิมีพริกสดจ้ะ พริกสดคั่ว มีขิงคั่ว แล้วก็มีหอมแดง หอมแดงคั่วค่ะ ผักแล้วแต่เราสิกินเนาะ ผักหยังก็ได้ เพิ่นว่าใส่เห็ดแฮ่งแซ่บ บิวก็เลยมีเห็ด มีเห็ดอันนางรมภูฐานจ้ะ มีผักบุ้งนาดำ มีผักใบเลื่อย แล้วก็ผักไอ้เนี่ย ผักกวางตุ้งบ่ กวางตุ้งจีน แล้วก็มีงาคั่ว แต่ว่าต้องเอางาไปคั่วก่อน แล้วก็เอาผักไปต้มก่อนจ้ะ ไผสิต้ม ไผสินึ่งก็ได้ แต่ว่าบิวสิเอาไปต้ม เดี๋ยวเรารอเบิ่งขั้นตอนการต่อไปเด้อจ้ะ การเฮ็ดจ้ะ บิวไปลวกผักมาแล้ว ลวกเห็ด ลวกผักบุ้ง ผักกวางตุ้งจ้ะ แล้วก็ผักใบเลื่อย ลวกมาเรียบร้อยแล้ว น้าเพิ่นบอกว่าให้ตำอันนี้ก่อน งาคั่วค่ะ ตำงาคั่ว คั่วให้หอมๆ เพิ่นว่า อันนี้บิวลองเฮ็ดครั้งแรกเด้อจ้ะ เพราะว่ามันบ่ถืกสูตรถืกหยังของคนลาว ก็ประทานอภัยนำจ้ะ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ด คิดอยากกิน เป็นคนมักกินผัก แล้วเห็นนั่น เห็นเพิ่นกินผักแล้วก็เลยอยาก เพิ่นว่าตำแล้วเอาโรย เอาโรยลงไปในอันนี้จ้ะ ในผักที่ว่าเราต้มไว้ สิต้มสินึ่งก็ได้เพิ่นว่า แล้วก็ตำขิง ตำพริกคั่ว แล้วก็หอมแดง หอมแดงเพิ่นได้บอกให้ใส่อยู่บ่ แต่ว่าบิวใส่เอง เบิ่งมาโดนแล้วจ้ะ ซุปผักนี่ แต่ว่าบ่ สูตรมันเบิ่งเฮ็ดบ่เป็น เบิ่งในยูทูบมันก็ บางทีมันก็บอกบ่ละเอียด ก็เลยถามเจ้าของสูตร น้าสาวลาวจ้ะ ถามเพิ่น อันนี้บ่รู้ว่าเพิ่นให้ตำละเอียดบ่ เอาใส่ในผักเลยจ้ะ ขออนุญาตขยับกล้องไป โอ้ สะเทือน สิได้เห็นชัดๆ เพิ่นว่าอันดับแรกให้ใส่ผงชูรส ผงชูรสหน่อยหนึ่ง น้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำตาลเพิ่นบ่ได้บอกให้ใส่เด้อ แต่ว่าบิวสิใส่ บิวมักกินหวาน เอาลง นี่ก็คลุกเลยเพิ่นว่า คลุกเคล้าให้เข้ากัน อู้ย ฮ้อน ฮ้อนหลาย เอาอันนี้ก็ได้ดอก คน คุเล่ให้มันเข้ากัน เพิ่นว่าเฮ็ดแล้วสิติดใจเด้อ แซ่บแซ่บ อันนี้ครั้งแรก สิลองเฮ็ดแล้วก็ชิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ ซุปผักแบบลาวๆ ผักใส่ได้ทุกอย่างจ้ะ เฮามักกินผักอิหยังก็ใส่ได้เลย เพิ่นบ่ได้กำหนดว่าอันใดใส่บ่ได้ อันใดใส่ได้ แล้วล่ะจ้ะ ซุปผักแบบมั่วๆ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนว่าแซ่บบ่ โอ้ย คือแซ่บแท้ แซ่บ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  โอ้ เดี๋ยวเบิ่งตอนกินนะจ้ะ แซ่บนะ ไปเลยจ้า เบิ่งกันตอนกินเด้อค่ะ ดีค่ะ